หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
พ่อแบงค์หนูเจอลาบูบูมันวิ่งตามหนูอยู่
ทุกคนครับทุกคนหยุดก่อน เจออะไรนะครับ
ลาบูบู
เจอลาบูบูวิ่งตามพวกเราเหรอ งั้นเราต้องรีบหนีนะสิ ไปเร็วไปเร็วหนีหนีหนี ทุกคนหนีลาบูบูกันเร็วเร็วเร็วหนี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 
ลาบูบูยังตามพวกเรามาอยู่เลยหนีแล้ว
กลัวไหมลูกกลัวเหรอ
กลัวลาบูบู
เด็กๆไม่ต้องกลัวนะลาบูบูใจดีลาบูบูเขาน่ารักมีหลายสีด้วยถ้าเด็กๆกลัวลาบูบูพ่อแบงค์จะพาไปที่บ้านของเขาดีไหม ไปดูรังลาบูบูกันเลยดีกว่า
มันจะไม่กัดหรอ
ไม่กัดไม่กัดลาบูบูใจดีไปดู
มันจะไม่แกล้งเราหรอ
ไม่แกล้งแน่นอนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามเด็กเล่นตรงเนี้ยมีรังของลาบูบู <laughs> มีบ้านของลาบูบูด้วยไปกันเลยไหมไปออกมาเลยครับ มา ไปก่อนอื่นเราต้องเล่นสไลเดอร์ลงสไลเดอร์ฝั่งนู้นแล้วไปที่รังของลาบูบู ไปเร็วไปเร็วโอ้โหมีคนมาเยอะมากครับ เร็วไปไปเร็วไปไป ไปตรงไหนไปตรงไหนใส่รองเท้าก่อนเร็ว เดี๋ยวก่อนไประหว่างทางไปดูบ้านของลาบูบูหรือว่ารังของเขาเราเจอรถไฟด้วยนี่รถไฟสีน้ำเงินกำลังผ่านไปแล้วขึ้นรถไฟไหม ขึ้นรถไฟ <laughs> อยากขึ้นรถไฟเหรอบิงขึ้นรถไฟไหม <laughs> บิงไม่อยากขึ้นรถไฟเราขึ้นกันมาบ่อยแล้ว หยุดก่อนครับหยุดก่อนตรงนี้นะครับเราต้องเดินตามรถไฟไปเร็วรถไฟไปแล้วเร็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 ว เราไปบ้านของลาบูบูขึ้นรถไฟไหมล่ะอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง บ้านอยู่นี่นี่ไง เจอแล้ว เต็มเลยฮะ อุ้ยลาบูบูน้อยเยอะมาก
ลูก
หรือว่าตัวนี้แหละที่วิ่งตามพวกเราเมื่อกี้ใช่ไหมอุ้ยแล้วนี้ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร เป็ดน้อยแล้วก็มีกระเป๋าลาบูบูโอ้โหบ้านของเขา นี่ไงของจริงเราเจอของจริงแล้ว นี่ของจริง ของจริง
ลาบูบูแบบนี้ด้วย
ใช่ นี่ก็เป็นของจริง อุ้ย อันนี้เป็นลาบูบูคอลเลกชันใหม่เหรอ โอ้โห ถึงว่าวิ่งตามพวกเราเยอะมาก เพราะว่าใกล้ๆกับสนามเด็กเล่น มีร้านขายลาบูบูอยู่นี่เอง อันนี้ชื่ออะไรคะแม่ ชิโนโน ชิโน ชิโนเบบี้ มีหลายตัว อุ้ย กระเป๋าก็มี นี่ครับ อันนี้เป็นกระเป๋าลาบูบู ไหน ไหนบิง บิง เอาอันนี้ไหม นี่ <laughs> น้องบิงชอบอันไหน เอาอย่างนี้ เด็กๆอ่ะ อยากซื้อลาบูบูไหม นี่ ลาบูบู แล้วก็มีลาบูบี้ก็มี นี่ อันนี้ลาบูบี้ หรือว่าเด็กๆชอบอันนี้ นี่ มีแค่แบร์เขาก็มีขายนะ โอ้โห ที่ร้านนี้มีขายหลายอย่างเลยครับ และอันนี้เขาเรียกว่า Powerpuff Girl นี่ Cry Baby Powerpuff Girl เอาอันไหนดีครับ เอาอันไหน นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ชิมอนแบบดอกไม้
เป็นดอกไม้เลยอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นชินจัง แม่กิ๊ฟไม่ชอบหรอชินจังอ่ะ เอ้า
ชอบแบบยกบล็อก
แม่ ตัวนี้เขาน่ารักนะ สีส้มอ่ะ แล้วทำไมแม่ไม่เอาอ่ะ
ก็พ่อไม่ให้ซื้อแหละ
อ๋อ ใช่ครับทุกคน เวลาที่เราจะซื้อของแบบนี้ เราก็ต้องเก็บเงิน เด็กๆมีเงินมาไหม เก็บเงินเองนะ เราต้องเก็บเงินเอง
หนูมีอยู่แล้ว600
หนูมีเงินเหรอ อ๋อ วันนี้นะครับ น้องบิงน้องไบร์ทเขามีเงินเก็บมา ที่เราไปโรงเรียนนะเราก็เก็บเงินค่าขนมไว้ 600 บาท พ่อแบงค์เลยให้บิงไบร์ทซื้อของได้1กล่อง 1 กล่อง
เบบี้
เด็กๆอย่าลืมนะ เวลาซื้ออะไรเราก็ต้องเก็บเงิน แล้วก็ห้าม แล้วเราจะไม่ซื้อเยอะนะบิงไบร์ทเอาแค่กล่องเดียวนะ
กล่องเดียว
โอเคไหม กล่องเดียวนะ
กล่องเดียว
อันนี้เป็นแบบกล่องสุ่มไหมครับ อันนี้เป็นกล่องสุ่มไหม
นี่แม่หนูอยากได้ตัว
อ๋อ
secret ตัว secret เป็นยีราฟ
เดี๋ยวพ่อขอดูหน่อยนะ มีสีชมพูหูกระต่าย
หนูเคยเห็นตัว secret ด้วย
อันนี้แมว แมว
ตัว secret
พ่
เป็นยีราฟ
อชอบสีส้มนะ
ไม่อยากได้กระต่าย หมู แล้วก็อยากได้ทุกตัว
อยากได้ทุกตัวเลยใช่ไหม แต่ว่าไม่เอาลาบูบูหรอ เนี่ย ไม่เอาอันนี้เหรอ
ลาบูบูเรามีแล้ว
อ๋อ ลาบูบูเรามีแล้ว งั้นเราจะเอากล่องนี้ใช่ไหม ชัวร์นะ ห้ามเปลี่ยนใจนะน้องๆ เรามาลุ้นกันเลยดีกว่า 1 2 3 ปิ้ง ถึงแล้วแกะเลยครับ ลุ้นกันลุ้นกัน
ใส่เสื้อลาบูบูแกะเอานะ
ใช่ อ่ะ แกะก่อนเลยครับ พี่ไบร์ทแกะก่อน
แกะพร้อมกันดีกว่า
นี่บิงไบค์มาแกะน้อง Baby Three นะคะ
ต้นไม้เด็กเหรอเนี่ย Baby Tree เนี่ย
เด็กๆบิงไบค์เก็บเงินจุ่มเองเลยนะอันนี้
ใช่ ว้าว
พี่บายดูการ์ดให้หน่อย
ห้ามดูการ์ด
อ่ะพี่ไบค์ดูการ์ดให้บิงบิงดูการ์ดให้พี่ไบค์
ปิดการ์ดไว้ ปิดการ์ดไว้ เรามาลุ้น secret กัน
บิงสลับกันได้ไหมใบอยากได้ตาดุกดิกอ่ะ
ฮะตาดุกดิกเหรอ
ไหนลองก่อนไม่รู้เราจะได้ตาหรือเปล่ามันสุ่มตาด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่เรามาแกะก่อนเลย
ใช่แกะ
ใช่
ตอนนี้นะครับทุกคนเรายังไม่เห็น
เลย
ได้กระต่าย
การ์ดเลย อุ้ยได้กระต่ายเหรอ
บิงได้กระต่ายพี่ไบร์ทได้อะไร
บิงยกขึ้นมาเลยครับ
แม่หนูได้อะไรอ๋อได้ตัวหน้า
อุ้ยสีชมพู
ได้ตัวอะไรอ่ะ
กล่อง
แครอท
แต่มันไม่มีตามาให้เหรอ
ไดโนเสาร์เหรอ นี่ไงตาแค่นี้ตามันซูม
ตาดุกดิกอะ
ไม่ดู
เป็นยังไงครับ
ไม่ดูตาขยับอะ
ตาไม่ดุกตาขยับไม่ได้
จริงเหรอ
จริง
หนูไม่เคยเห็นเลยอะ
นี่ตัวสีเขียวตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
ไดโนเสาร์หรือจระเข้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
บิงได้กระต่ายนะคะนี่เบบี้ที
สุ่มตาด้วยเหรอแม่
ใช่เขาบอกสุ่มตาด้วยสุ่มว่าเราจะได้ตาดุกดิกหรือแม่ชอบไม่ดุกดิกถ้าตาดุกดิกจะเป็นตาขาวดำ
อ๋อมันมี
ใช่
บางตัวตาขยับได้
ก็แค่ขยับซ้าย
อยาก
อ๋
ขวาแค่นั้นเอง
ได้ตัวลูกแต่ว่าใบชอบไงแม่
อ
ส่วนตัวนี้ต้องซื้อสายห้อยเองนะห้อยได้สองข้างห้อยเป็นกระเป๋า
มีที่เกี่ยวสายด้วย
แม่ไม่อยากได้ตัวนี้กะ
ใช่
ตัวดุกดิกตาดุกดิก นี่นะครับทุกคนน้องๆคนไหนถ้าอยากได้ต้องเก็บเงินเองนะ
ใช
เข้าใจใช่ไห่มไบร์ท โอเคไหมคะ งั้นต่อไปนี้เด็กๆถ้าอยากซื้อของอยากได้ของเล่นหรือว่าอยากกินของอร่อยก็ต้องเก็บเงินให้เรียบร้อย เก็บเงินหยอดกระปุกไงไปโรงเรียนกลับมาก็เก็บเงินใช้จ่ายอย่างประหยัดและของเล่นเนี่ย
ไม่ไปโรงเรียนหนูไม่ได้มี
และของเล่นเนี่ยถึงแม้เราจะเก็บเงินได้เยอะแต่เราก็ไม่ควรไปซื้อของเล่นหมดนะ เอาไว้กินขนมด้วย ของเล่นนานๆทีซื้อได้แบบเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งอะไรแบบนี้ใช่ไหมแม่
ค่ะ
ใช่ โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ตาม ใจ ให้ช่องบิงบายด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย